เท่งเถิดเทิง กลายเป็นมีมดังระดับโลกทั้งที่ไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกกับช็อตเด็ดโลกตะลึงหันหลังยิงปืนข้ามไหล่มองกระจกแบบคนเทพตีคู่ภาพดังคุณลุงสายฟรีนักกีฬาโอลิมปิกที่ลงแข่งยิงปืนแบบชิวๆไร้อุปกรณ์พิเศษแบบใดๆแม่นถึงขั้นคว้าเหรียญเงินกลับบ้านได้ด้วยจ้า แถมงานนี้โดนชาวเน็ตขุดภาพหลากหลายอาชีพแซวสนั่นมาเปิดเส้นทาง หนึ่งร้อย อาชีพของพงศักดิ์พงษ์สุวรรณนักกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ตัวปลอมของแท้ก่อนที่เจ้าตัวจะโด่งดังโซฮอตขนาดนี้เดิมพงศักดิ์เริ่มอาชีพปั่นสามล้อรับส่งแข้งทองจนได้ดี
ผมเคยไปค้าแข้งที่อังกฤษเจ็ดปีครับ
เตะบอลเหรอครับ
ขี่สำล้อครับ
ใครครับ
รับลูนี่ครับครับผมว่าปั่นสำล้อนี่ปั่นทุกวันแข้งผมก็ใหญ่เข้า
อืม
เวลลี่ก็เลยแนะนำให้ผมมารู้จัก
เซอร์
อเล็กเฟอร์กูสัน
เป็นไงล่ะคะคุณพี่ปั่นสำล้อจนได้ดีสุดท้ายพงศักดิ์ก็ได้ร่วมทีมชาติบราซิลค้าแข้งคู่โรนัลดินโญ่พงศักดิ์ก็เหมือนตัวจริงอยู่นะเออลีลาไม่ธรรมดาซะด้วยจากนั้นค่ะพงศักดิ์ก็ได้มาเป็นโค้ชทีมค้าแข้งระดับโลกวางเกมรุกจนคู่แข่งต้องงงงวยเอองงจริงค่ะ
ปีกซ้ายแล้วก็ส่งปีกซ้ายไง
อ่าถ้าเกิดปีกซ้ายมันรับไม่ได้อ่ะ
รับมาได้แล้วก็ส่งปีกขวา
ปีกขวาวิ่งมาด้านด้านหน้า
มันยังมีโกอีกหนึ่งคนเนี่ยมีโกอีกหนึ่งคนโกอีกหนึ่งคน
พี่เท่งครับ มีคนบอกว่าพี่เท่งเป็นโค้ชหรือว่าเป็นนักแม่นปืน
โอ้ ผมไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็นนักแม่นปืนครับ ผมเป็นพิธีกรรายการคุณพระช่วยครับผม
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ